ก็ทุกๆวันจันทร์นะคะกับคุณหมอโยค่ะนายแพทย์ภิญโญศรีวีระชัยนะคะคุณหมอเป็นนายแพทย์ชำนาญการพิเศษประจำศูนย์บริรักษ์โรงพยาบาลศิริราชค่ะใจระยะสุดท้ายแต่ไม่ใช่ท้ายสุดนะคะตอนนี้คุณหมอมาแล้ว
ใจระยะสุดท้าย แต่ไม่ใช่ท้ายสุด
สวัสดีค่ะคุณหมอโย
สวัสดีครับพี่ปุ้ม
สวัสดีสวัสดีวันจันทร์ที่แบบว่าครึมครึมอากาศอึมครึมแบบน่าจะนอนต่อแบบไม่อยากลุกไปทำงานเลยไหมคะ
โอ้เห็นด้วยมากครับพี่ปุ้มครับ
นะเออแต่มันก็ไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแม่วันจันทร์คือปกติวันจันทร์นี่เป็นวันที่ กว่าจะลุกไปทำงานได้นี่ต้องแบบฮึบฮึบหลายรอบเนาะ
ใช่ครับเพราะอาจจะติดกับวันหยุดนะครับเราก็ยังอาจจะยังเพลินอยู่ครับพี่ปุ้ม
อืม คุณหมอก็เป็นด้วยใช่ไหม
เป็นครับ
<laughs> เออนะคะที่ศิริราชตอนนี้ฝนตกไหมคะ
ยังไม่ตกครับพี่ปุ้ม
แต่ครึ้มไหม
คลึ้มมาเลยครับ
อ่าที่สวพก็ครึ้มมากเลยนะคะวันนี้หมอโยจะคุยเรื่อง
เรื่องโลกโซเชียลครับพี่ปุ้ม
โหเดี๋ยวนี้ใครๆก็อยู่ในโลกโซเชียลเนาะ
ใช่ครับจน จนแบบว่ามันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเหมือนกันนะครับพี่ปุ้ม
ถ้าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตเนี่ยมันก็ยังยังพอไหวนะแต่บางคนคือจมอยู่กับมันเลยอ่ะ
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นความน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับพี่ปุ้มเพราะว่าอย่างที่พี่ปุ้มบอกเลยครับว่าบางคนเนี่ย
อืม
จมอยู่แล้วก็บางคนแยกไม่ออกเลยนะครับระหว่างโลกโซเชียลกับโลกของความเป็นจริงนะครับบางทีก็แบบปนปนวนวนๆกันไปอะครับ
ใช่ใช่แล้วมันบางทีมันก็เป็นอะไรที่เชื่อยากเนาะบางทีเราใส่รูปเราเองก็โอ้โหใส่กิ๊กสวยพริ้ง <laughs> ในโลกโซเชียล
<laughs> ครับ
<laughs> พอมาเจอตัวจริงอ้าวป้านี่เองอะไรเงี้ย
แต่ว่าก็ ใช่ไม่ตรงปกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่ ในแง่ของคุณหมอโยโลกโซเชียลคือยังไงเอ่ย
จริงๆต้องยอมรับก่อนครับพี่ปุ้มว่าจริงๆแล้วตัวโลกโซเชียลมันก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับแล้วมัน่ก็
อ่าใช
มีความดีเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยก็คือทำให้ผมได้ติดตามพี่ปุ้มนะคะ <laughs> ว่าพี่ปุ้มทำอะไรบ้างมีรูปสมัยอดีตอะไรอย่างนี้มาลงอยู่เรื่อยๆ
อ่า เนี่ยเหมือนกันพี่ปุ้มก็ได้ติดตามคุณหมอโยทางโลกโซเชียลเหมือนกันนะคะ
ครับแต่ก็ในอีกแง่หนึ่งครับพี่ปุ้มก็ต้องยอมรับเหมือนกันอย่างที่พี่ปุ้มพูดเกริ่นมาเลยอะครับว่าโลกโซเชียลมันไม่ใช่โลกของความเป็นจริงนะครับ
ค่ะ ความเป็นจริงก็มีบ้างเหมือนกันนะความเป็นจริงก็ส่วนหนึ่ง
ก็จริง อ๋อใช่
ก็มีอ่า
ใช่ ใช่ครับแต่อาจจะต้องเรียกว่าไม่จริงทั้งหมดแล้วกันนะครับพี่ปุ้มเนาะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าอย่างถ้าสมมติว่าเอาเอา ง่ายๆก่อนเลยว่าถ้าเป็นตัวเราเองเหมือนกันครับพี่ปุ้ม เรื่องที่เราเลือกที่จะมาลงอะครับมันก็มักจะเป็นแต่เรื่องดีๆถูกไหมครับพี่ปุ้มเราก็ไม่ค่อยเอาเรื่องอะไรไม่ดีของเรามาลงเนาะ
อืม อืม แต่มีบางคนเหมือนกันนะหมอโยที่แบบว่า เอ่อ ตีโพยตีพายอะไรเงี้ย <laughs> ก็เยอะเหมือนกันนะ
อ๋ออันนั้นก็มีใช่อันนั้นก็มี
ก็มีก็มี ค่ะ
ใช่ครับแต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆส่วนใหญ่แล้วเราก็มักจะแสดงแง่มุมในเรื่องดีๆของเราในชีวิตเราเนี่ยให้ให้ผู้อื่นได้รับรู้อะครับ
อืม อืม จริงใช่ อย่างบางทีวันไหนที่เรา เอ่อ เป็นอะไรที่แบบมันแย่สำหรับวันนั้นน่ะเราก็ไม่อยากจะมาโชว์สื่ออะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นต้องต้องยอมรับแบบว่าสิ่งนี้เป็นเป็นยังไงดีเป็นเรื่องปกติเนาะของคนที่เขาจะเอามาแชร์ลงสื่ออะไรเงี้ยนะครับ
อืม มันก็ต้องคัดกันนิดนึงเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ทีนี้ครับจากเรื่องนี้เลยอะครับมันส่งผลยังไงตามมา มันส่งผลให้คือในชีวิตของคนคนหนึ่งอะครับมันมักจะมีเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นอยู่แล้วเนาะ
อืมค่ะ
มันจะมีคนที่เหมือนกับอ่ามีเรื่องดีๆหลายอาจจะหลายเรื่องในในช่วงชีวิตหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ก็จะมีอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งครับพี่ปุ้มที่เขาอาจจะไม่ได้มีเรื่องที่ดีมากนักในชีวิตอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอกลายเป็นโลกโซเชียลมันเป็นโลกที่เหมือนกับเราเริ่มคุ้นเคยเราเริ่มใช้กันเป็นประจำมาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
สมมุติว่าขอยกตัวอย่างอย่าง Facebook อย่างว่าอย่าง YouTube อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
พอเรา เราเปิดเข้ามาดูอย่างเงี้ยเราก็มักจะเจอเรื่องดีๆของคนอื่นเพราะว่าคนอื่นก็น่าจะนำเสนอเรื่องดีๆเนาะ
อืม ค่ะ
แต่อยากให้ลองคิดครับว่าสำหรับผู้ที่อาจจะ ชีวิตอาจจะไม่ได้ดีมากนักหรือว่าไม่ได้มีเรื่องที่น่ายินดีไม่ได้มีเรื่องที่ประสบความสำเร็จบ่อยครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
พอเขามาเปิดดูครับพี่ปุ้มเขาก็จะเจอแต่เรื่องดีๆของคนอื่นนะว่าโอ้ดูสิคนนี้ก็แบบสำเร็จอีกละคนนี้เหมือนกับ
อื ม
เออมีมีได้ไปกินข้าวอะไรข้างนอกน่ากินคนนี้ก็โอ้โหทำอะไรก็ดีไปหมดอย่างเงี้ย
อื ม ค่ะ
บางครั้งครับมันส่งผลเหมือนกันนะครับพี่ปุ้มให้กับคนที่แบบอาจจะไม่ได้เจอเรื่องราวที่ดีๆ
อื
มากอะครับ
ม อาจจะทำให้เขารู้สึกแย่ลงใช่ไหมคะ
ก็จะกลาย ใช่ครับพี่ปุ้มเขาก็จะรู้สึกแย่ลงว่าเอ๊ะทำไมชีวิตฉันไม่ไม่ได้มีเรื่องอะไรดีๆแบบนี้บ้างล่ะทำไม
อืม ค่ะ
เรื่องดีๆแบบนี้มันเกิดขึ้นกับคนอื่นไปหมดเลย
ค่ะ
จนมันมีงานวิจัยครับที่เขาก็เห็นตรงกันเลยครับพี่ปุ้มว่า
อืม
กลายเป็นว่าสำหรับผู้ที่ เรียกว่ายังไงดีเรียกว่าอาจจะไม่ได้มีเรื่องดีๆมากนักเนี่ย
ค่ะ
คนเหล่านี้ ในโลกเขาพบว่าโลกโซเชียลเนี่ยกระตุ้นความเป็นโรคซึมเศร้ากระตุ้นอารมณ์ที่ไม่ดีเนี่ยให้แก่ผู้คนด้วยนะครับพี่ปุ้ม
อ๋อ โอ้โฮ ขนาดนั้นเลยเหรอคะ เออ พี่ปุ้มนึกไม่ถึงในแง่มุมนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ มันไปถึงเบอร์นั้นเลยอะครับ
ค่ะ
จนตอนนี้ถ้าเป็นหลายๆที่อะครับก็มีการเหมือนกับออกมา นำเสนอเหมือนกันครับว่าอยากให้รู้ครับอย่างที่เราพูดกันเลยเนาะว่า
อืม
ธรรมชาติของคนที่ลงเรื่องราวต่างๆในโลกโซเชียลเนี่ยมันมักจะเป็นเรื่องในแง่ดีเพราะฉะนั้นคือชีวิตเขาจริงๆมันไม่ได้มีเท่านั้นหรอกครับมันมีเรื่องที่ไม่ดีเยอะแยะเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้มาลงเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม หรือบางคนก็ชอบแบบว่ากินหรูอยู่ดีขับรถพอร์ชอะไรอย่างงี้เนาะก็จะมาลงแล้วบางคนก็แบบอุ๊ยทำไมฉันไม่เป็นอย่างนั้นบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยแต่หลายๆคนที่ลงโชว์รวยก็ก็มีมีทำผิดกฎหมายแต่ก็มีเหมือนกันเนาะใช่ไหม
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวนี้มันมันไปถึงขนาดอีกเบอร์หนึ่งครับพี่ปุ้มบางคนเนี่ยอยากให้มีโปรไฟล์ที่ดีอยากให้มีรูปที่ดีๆอยู่ในอยู่ในหน้าโซเชียลของตัวเองเนี่ยอย่างที่พี่ปุ้มบอกครับว่าบางคนไปทำผิดกฎหมายบางคนเหมือนกับเอาจริงๆเหมือนกับเราไปถ่ายรูปถึงว่าเราจะบอกว่าเรามีรถใหม่จริงๆเราไม่ได้มีหรอกนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราไปถ่ายรูปต่อหน้าคือรถใครก็ไม่รู้แหละเขาจอดอยู่ขอไปถ่ายนิดนึงคือบางคนก็คือทำแบบนั้นเพื่อเหมือนกับเอามานำเสนอหรือว่าบางคนมากกว่านั้นก็เริ่มมีการแบบลักขโมยบางคนเหมือนกับ
ค่ะ อื มค่ะ
ทำ วิชาชีพบางอย่างที่อาจจะไม่ได้สุจริตมากนะเพื่อต้องการเงินแล้วก็ต้องความต้องการเงินนั้นเพื่อให้ต้องการมีเหมือนกับโปรไฟล์ที่ดีๆอย่างเงี้ยครับ
อื มค่ะเหมือนเหมือนอย่างยุคหนึ่งก่อนหน้านี้ <clears throat> ที่มันยังไม่ได้มีโซเชียลแต่ว่าเอ่อคนเขาชอบคือเหมือนบางทีในสังคมคนทำงานหรือว่าในมหาลัยอย่างเงี้ยแบบถือของแบรนด์เนมอะนะหมอโยถือของแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนที่ไม่มีเนี่ยก็เหมือนกับว่า
ครับ
ทำให้เขา ไปทำอะไรที่มันไม่ค่อยดีงามอะไรเงี้ยเพื่ออยากจะมีสิ่งนั้นหรือจนกระทั่งมีร้านที่แบบว่าให้เช่าเป็นรายวันอะไรก็มีนะ
ใช่ครับ
แต่พอตอนนี้เป็นโลกโซเชียลเนี่ยมันก็แบบโอ้โหแบบหนักมากกว่าสมัยก่อนอีก
มัน ใช่ครับพี่ปุ้มเพราะว่ามันสื่อสารกันง่ายเนาะรูปนึงเราแค่โพสต์ไปเนี่ยโหคนเห็นตั้ง
ค่ะ
มากตั้งมายมันก็ยิ่งเหมือนสำหรับคนที่แบบ ใช้คำว่าอะไรเหมือนอยากโชว์อย่างเงี้ยครับก็ยิ่งกระตุ้นกิเลสเขาได้ง่ายนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ก็มันมันเคยมีข่าวนะหมอโยที่น่าจะเป็นชาวต่างชาติอ่ะน่าจะเป็นฝรั่งที่แบบว่าเออนางเฟกตลอดเลยอ่ะคือนางก็อยู่บ้านเฉยๆนี่แหละแต่นางมาลง Facebook แล้วก็แบบว่าไปเที่ยวท่องโลกไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งเป็นเฟกแกเป็นภาพแบบเอาภาพมาจากไหนก็ไม่รู้ตัดต่ออะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นคือเรื่องเหล่านี้เป็นเป็นเรื่องที่แบบโหต้องระวังจริงๆแล้วยิ่งปัจจุบันครับพี่ปุ้มไปอีกเบอร์หนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
ในปัจจุบันเรามีแอปพลิเคชันที่เราใช้ เอ ไอ ต่างๆเนาะ
อ๋อ
เราสามารถทั้งเพิ่มทั้งลดทั้งต่อเติมทั้งแบบว่าปรับแต่งหูครั้งนี้แบบว่าทำทุกอย่างอะครับพี่ปุ้มที่เราอยากจะทำให้เป็นให้ได้อะ
ใช่ ใช่ขนาดทำเป็นคลิปอะไรอย่างเงี้ยยังแบบปลอมแบบปลอมยังได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอาหน้าคนนู้นมาใส่แล้วให้พูดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยโหมันเหมือนมากเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่คือมันมันเนียนมากจนบอกโหผมรู้สึกแบบคือเห็นรูปเรายังตกใจนะครับพี่ปุ้มแบบ
อืม
เออว่าเออมันพอมันเนียนได้ขนาดเบอร์นี้แบบเออมันก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับผลที่ตามมาเช่นเมื่อก่อนเราเคยสามารถเอารูปเนี่ยมาเป็นหลักฐานเนาะในชั้นศาลหรือชั้นคดีได้ว่าว่าสมมติว่าเราเกิดเหตุการณ์นี้เรามีรูปถ่ายมายืนยันว่าสมมติวันนั้นคนนี้อยู่กับเราจริงๆอะไรเงี้ยแต่กลับกลายเป็นตอนนี้คือมันสามารถทำได้แล้วครับจะลบคนนี้ไปก็ได้จะเพิ่มคนนี้เข้ามาก็ได้อย่างเงี้ยแบบโอ้
ค่ะ ค่ะ อืม น่ากลัวเนาะ
ผมว่าในในส่วนหนึ่งมันก็น่ากลัวครับมันมันน่ากลัวในสิ่งที่บางครั้งมันทำให้เราไม่สามารถแยกได้แล้วอะครับพี่ปุ้มว่าอะไรคือความจริงอะไรคือความไม่จริงนะครับ
อืมค่ะ อย่างอย่างวัยเราเนี่ยวัยวัยพี่ปุ้มวัยคุณหมอเนี่ยก็คือก็คือแบบผ่านผ่านโลกมาเยอะอะไรเงี้ยก็ก็แยกแยะได้นะแต่ถ้าเราจะพูดถึงเด็กรุ่นใหม่ที่เขาโตมาในยุคนี้เลยอะโตมาในยุคนี้แล้วก็พอเปิด
ครับ
Facebook เปิด Twitter โอ้โหเพื่อนมีอย่างนั้นมีอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เนาะ
ใช่ครับมันมันน่าเป็นห่วงครับเพราะว่าคือคือยังคือเด็กยุคนึงที่ตัวอย่างถ้ายกตัวอย่างตัวผมเองก็เป็นนะตอนที่กลับไปในสมัยที่บอกว่ายังไม่ได้โตมากเนี้ยครับ
ค่ะ
บางครั้งมันเหมือนกับเราอยากจะทำอะไรหรือว่าอยากจะมีอะไรบางอย่างเนาะที่เราไม่เคยมีที่เราไม่เคยทำอะไรเงี้ย
ค่ะ
อย่างตอนย้อนกลับไปครับสุขสมัยของผมง่ายๆเลยผมแค่อยากไว้ผมยาวแบบเพราะผมไม่เคยไว้ผมยาวอะไรเงี้ย
เออเออค่ะ <laughs> ค่ะ
มันก็แค่ความอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยทำแต่พอมาเป็นยุคสมัยนี้มันมันเริ่มมีหลายอย่างเนาะมันเริ่มมีแบบตัวอย่างให้เราเห็นเยอะแยะมากมายตามโลกโซเชียลเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เราแบบคืออาจจะแค่อยากทำอะไรบางอย่างแต่บางทีแบบไอ้บางอย่างนั้นเนี่ยมันก็ดูดูเยอะเกินไปอะไรเงี้ยครับแต่มันก็เป็นจริงๆมันก็เป็นแค่ความอยากจะทำอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยทำเหมือนเดิมเหมือนสมัยเราที่แรกเพียงแต่ว่าเพียงแต่ไอ้สิ่งนั้นเนี่ยมันมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะคือมันทำให้คนมีกิเลสมากขึ้นไหมหมอโย
ผมว่าลูกอาจจะใช้คำแบบนี้ก็ได้ครับพี่โป้ง
ค่ะ นะมันมันก็เลยมันก็เลยมีอะไรที่หลอกลวงผ่านโซเชียลนี่เยอะไงเพราะว่าการทำโปรไฟล์ทำแอปพลิเคชันอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็คือมันทำให้เออแล้วแล้วก็คนที่แบบว่าอยากจะมีอยากจะเป็นอะไรเงี้ยกิเลสอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้หลอกลวงกันเยอะมากเลยเนาะน่าจะสาเหตุนี้ด้วยไหมคะ
น่าจะสาเหตุนี้ด้วยครับแล้วก็บางครั้งนะครับก็จะมีการหลอกลวงโดยใช้เหมือนกับกิเลสของความเป็นมนุษย์นะครับพี่ปุ้มอันนี้ฟังแล้วแบบโอ้โหบางทีรู้สึกสะเทือนใจเหมือนกันนะครับเช่นเรื่องของความรักอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนหลอกเหมือนกับว่าหลอกมาหลอกมาจีบอย่างเงี้ยครับพี่ปุ้มแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเออก็ให้แบบโอนเงินให้แบบอะไรไปเยอะแยะที่เราก็เคยได้น่าจะเคยได้ยินกันอยู่นะครับ
อ่า ค่ะ อืมใช่ใช่ค่ะแล้วโอ้โหโปรไฟล์มาดีเลยนะหน้าตาก็แบบว่าเป็นลูกครึ่งอะไรเงี้ยดูดีดูเนียบอะไรเงี้ยแล้วคนก็เหมือนหลงเชื่อเนาะหลอกให้รักอะไรเงี้ย
ใช่ครับแล้วก็หลายคนครับอาจไม่ไม่รู้ว่าพี่ปุ้มเคยเจอคนที่เขามาหลอกแบบนี้ไหมคือตัวผมเองนะผมผมก็เคยสงสัยนะครับว่าโอ้โหเขาหลอกยังไงนะทำไมเราถึงไปเชื่อเขาครับ
ค่ะ
ครั้งหนึ่งครับพี่ปุ้ม
ค่ะ
อยากเล่าให้ฟังว่าก็เคยมีคนมาหลอกครับแล้วด้วยแล้วด้วยความที่เหมือนกับว่าคือแต่ตอนนั้นผมมารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาคงมาหลอกแหละแต่ด้วยความที่เราก็อยากรู้ว่าครับว่าเอ๊ะเขาแบบเหมือนเขาเก่งขนาดไหนเนาะหรือว่าเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาถึงคนถึงได้เชื่อเขาเยอะ
โอ้ ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
ก็มันดีคือเราไปเดี๋ยวจะมีคนมาว่าผมอะผมก็เลยลองไปคุยกับเขาดูครับพี่โป้ง
<laughs> แล้วตกเป็นเหยื่อไหม
คือคืออย่างที่บอกเขาว่าเราอะตั้งต้นรู้อยู่แล้วว่าเขาว่าหลอกแน่อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เหมือนกับได้
เออ ค่ะแต่อยากรู้ว่าเขาหลอกยังไง
ใช่แต่ต้องยอมรับจริงๆครับพี่ปุ้มว่าเขามีจิตวิทยาในการคุยในการเหมือนตะล่อมเราในการใช้คำพูดต่างๆในการแบบโอ้โหแบบคือเก่งเลยครับพี่ปุ้มต้องยอมรับว่าเก่งเลยครับ
อืม ค่ะ เออ ค่ะ
อืม
พี่ปุ้มก็มีมีมีเหมือนแอดขอเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย
อ่ะครับ
มีเออแต่ว่าพี่ปุ้มก็ ตัดตอนเลยคือไม่ไม่รับเป็นเพื่อนไม่อะไรเพราะบางทีพี่ปุ้มก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะใช้จิตวิทยาจนเราหลงเชื่อหรือเปล่าคือเราไม่รู้ไง
อืม อ่าใช่ครับ
เออ
คือตรงตรงต้องอย่างที่เล่าครับว่าต้องบอกจริงๆว่าเขาเก่งมากครับพี่ปุ้มเพราะฉะนั้นคือ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าใครแบบ เออไม่ได้มีจุดยืนที่แบบว่าแข็งจริงๆนะบอกว่าผมว่าถ้าไปคุยกับเขาเนี่ยอาจจะหลงเหมือนกันนะครับพี่ปุ้ม
ค่ะ อืมใช่แต่แต่บางทีที่ที่หลอกทางโทรศัพท์เรื่องเงินเรื่องทองนะพี่ปุ้มก็เคยลองรับเหมือนกันนะเคยลองรับเหมือนกันเออแล้วก็
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็ลองรับแล้วก็ลองคุยกับเขาดูแต่ท้ายสุดก็คือแบบ หลอกแบบ ไม่เนียนอะและแล้วคือเราก็อยู่กับสื่อเราก็รู้อยู่แล้วว่าว่าเขาหลอกเขาจะมาไม้นี้ไงเราก็รู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยพอเราแสดงตัวว่าเรารู้ปุ๊บเนี่ยเขาก็แบบว่าไอ้ตอแหลแล้วก็วางสายใส่พี่ปุ้มอย่างเงี้ย <laughs> โดนด่าฟรี
อ๋อ ครับ อ๋อ อ่าใช่ใช่ คือพอเขา ใช่ครับพอเขาจับเราได้เนาะเขาก็จะแบบเออเลิกเลยคือเขาด่าเราด้วยใช่ครับ
ใช่ ด่าเราแล้ว <laughs> ก็ก็กดสายทิ้งเออเจ็บใจตรงโดนด่าเนี่ยเราด่ากลับไม่ทัน
<laughs>
<laughs> อะไรประมาณนั้นเออเพราะฉะนั้นก็น่าเป็นห่วงนะเรื่องของโลกโซเอ่อโลกโซเชียลนะคะหมอโยมีอะไรจะฝากไว้ไหมคะ
ก็คืออยากฝากไว้ครับว่าณตอนนี้ครับบางทีมันมันยากเหมือนกันครับที่เราจะแยกความจริงกับความหลอกลวงได้ครับ
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วในโลกโซเชียลมันยากครับในโลกของความเป็นจริงที่ยังไงการที่เราได้มาเจอกันได้พูดคุยกันต่อหน้าอะไรอย่างนี้ครับถึงแม้ว่ามันก็ยังมีคนหลอกลวงเนาะพูดจริงๆก็ยังมีคนหลอกลวงอยู่ดีแต่อย่างน้อยครับมันก็ยังเหมือนกับอุ่นใจมากกว่าเนาะที่เราได้เห็นอวัจนภาษาอะไรของกันและกันไปด้วย
ค่ะ ใช่ ใช่ อืมเห็นหน้าเห็นแววตาอะไรแกเนาะ
ครับ ใช่ครับ
อืมแล้วก็เห็นบางคนก็แบบนี้นะหมอโยคือแบบว่าเขาเขาลงโซเชียลแต่ไม่ได้อวดร่ำอวดรวยแต่ว่าเขาลงในเขาก็แบบพอมีพอกินนี่แหละพอเพียงแต่ว่าแบบแบบมีความสุขอะพี่ปุ้มเออแง่นั้นนี่ค่อนข้างจะน่ารักนะ
ใช่ใช่แล้วก็ความสุขของเขาบางทีก็สร้างความสุขให้กับคนอื่นตามมาได้ด้วยนะครับ
เออ ใช่เป็นความสุขบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วอืมน่ารักดูแล้วดีแบบนั้นดีกว่าเนาะ
ใช่ครับเห็นด้วยเลยครับ
ค่ะขอบคุณมากหมอโยเดี๋ยววันจันทร์หน้าเราเจอกันนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอโยนะคะเจอกับเราทุกวันจันทร์คุณผู้ฟังในช่วงของใจระยะสุดท้ายแต่ไม่ใช่ท้ายสุดค่ะนายแพทย์ภิญโญศรีวิรชัยคุณหมอโยนะคะนายแพทย์ชำนาญการพิเศษประจำศูนย์บริรักษ์โรงพยาบาลศิริราชเดี๋ยววันจันทร์หน้าเราเจอกันใหม่นะคะ